เป็นเรื่องของการตรึงราคาสินค้าควบคุม สี่สิบหก รายการออกไปอีก หนึ่ง ปีนะคะ ลดผลกระทบของประชาชน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฎ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าการประชุมคณะกรรมการกลาง ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ มีมตินะคะ ต่ออายุมาตรการตรึงราคาสินค้าควบคุม สี่สิบหก รายการ บริการ ห้า รายการที่จะหมดอายุในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ออกไปอีก หนึ่ง ปี ซึ่งเป็นกลไกปกติที่จะต้องมีการพิจารณาเมื่อครบกำหนด โดยยืนยันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องตรึงควบคุมราคาสินค้าและตรึงราคา ไว้ให้ได้นานที่สุด เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน พร้อมยอมรับว่าขณะนี้ มีผู้ประกอบการสินค้าหลายรายการยื่นเรื่องเพื่อขอปรับขึ้นราคาสินค้า ซึ่งจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการและการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ ผู้ประกอบขอค่ะ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะคะอยู่ได้ และผู้บริโภคก็อยู่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ โดยได้กำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและพาณิชย์จังหวัดนะคะ คอยตรวจสอบราคาสินค้าตามร้านค้าต่างๆ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ผู้ประกอบการค่ะฉวยโอกาสขึ้น ปรับขึ้นราคาได้ เช่นเดียวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีกระแสข่าวว่าจะปรับขึ้นราคานะคะ นายจุรินทร์ค่ะก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าราคาจะไม่มีการปรับขึ้นอย่างแน่นอน เพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นหนึ่งในสินค้าควบคุม ส่วนกรณีที่มีความเป็นกังวลว่าน้ำมันพืชปลากระป๋องเริ่มขาดตลาดแล้ว นายจุรินทร์ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ ตอนนี้สินค้ายังมีเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภค แต่ในส่วนของน้ำมันปาล์มและน้ำมันพืช ก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุด ประกอบด้วยห้าฝ่ายก็คือตัวแทนเกษตรกร ตัวแทนโรงสกัด ตัวแทนโรงกลั่นน้ำมัน ขวดบริโภคนะคะ ตัวแทนผู้ส่งออกและตัวแทนส่วนราชการ มีอำนาจในการติดตามกำกับดูแลกำหนดสต็อกเพื่อการอุปโภคบริโภคให้เพียงพอ และสมดุลกับความต้องการของประชาชนค่ะ